เราจะไปกันที่คดีนี้นะคะเรื่องของรถจักรยานยนต์หายค่ะซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีต้องระมัดระวังด้วยนะคะและรถจักรยานยนต์หายในครั้งนี้เกิดขึ้นกับหนุ่มนักศึกษานะคะซึ่งก็เป็นหนุ่มราชภัฏอุดรธานีค่ะเข้าไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตนะคะไปทำการบ้านเพียงแค่2ชั่วโมงกลับออกมาปรากฏว่ารถจักรยานยนต์หายไปแล้วค่ะ เมื่อเวลา 21 นาฬิกานายจิตรกรแสงตารัตน์อายุ 20 ปีบ้านเลขที่ 82 หมู่ 13 ตำบลห้วยสามพาด อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทกวีวัฒน์ศิริวานร้อยเวรสายตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีว่าถูกคนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์นะคะที่หน้าร้านอินเทอร์เน็ต SRC ในซอยทองคำอุทิศถนนทหาร ตำบลหมากแข้งโดยนายจิตรกรก็ได้ให้การว่าได้ขับรถจักรยานยนต์ Honda Click i สีขาวดำทะเบียนคอควายนอหนูขอไข่715อุดรธานีมาจอดหน้าร้านอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งก็ไม่ได้ล็อกคอรถไว้แล้วก็เข้าไปในร้านเพื่อหาข้อมูลในการทำการบ้านนะคะเวลาผ่านไป2ชั่วโมงกลับออกมาปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ก็ได้หายไปด้วยนะคะซึ่งทางบ้านเองนะคะก็ซื้อเงินสดมาได้1ปีแล้วเพื่อที่จะให้ขับรถนั้นไปเรียนหนังสือค่ะซึ่งทางตำรวจก็ได้มีการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อเป็นเบาะแส ในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ก็คงต้องระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะคะเรื่องของรถจักรยานยนต์นั้นหายบ่อยครั้งมากค่ะในจังหวัดอุดรธานีและข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นนะคะกับสาวทอมค่ะเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อไปสมัครงานกลับออกมาปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ออกมาก็หายเช่นกันค่ะ เมื่อเวลา 21:30 น.นางสาวทิสากรโชตะวันอายุ 25 ปีบ้านเลขที่ 128 หมู่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทกวีวัฒน์ศิริวานร้อยเวรสายตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีว่าถูกคนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์นะคะไปที่หน้าร้านอินเทอร์เน็ตนะคะไม่มีชื่อนะคะในซอยทองคำอุทิศถนนทหารตำบลหมากแข้งซึ่งนางสาวทิสากรก็ให้การว่าตกงานมาได้1เดือนแล้วได้เข้ามาที่ร้านอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะสมัครงานโดยได้จอดรถจักรยานยนต์ Honda Click i สีน้ำเงินนะคะไว้ที่หน้าร้านแต่ก็ไม่ได้ล็อกคอไว้ค่ะเพียงแค่2ชั่วโมงครึ่งกลับออกมาก็ปรากฏว่ารถนั้นถูกคนร้ายขโมยไปแล้วนะคะซึ่งรถคันนี้ก็ได้ซื้อเงินสดออกมาได้เพียงแค่4เดือนแล้วก็ไม่ได้ทำประกันรถจักรยานยนต์หายค่ะซึ่งทางตำรวจก็ได้มีการลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อเป็นเบาะแสในการติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ